วันนี้นะคะแนนอยู่กับรถ HYUNDAI H1 ค่ะรุ่นใหม่ล่าสุดนะตอนนี้นะคะ วันนี้ได้เข้ามาอัปเกรดค่ะ เป็นชุดจอ Android ตรงรุ่นนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย เป็นตัวแรม8 รอง 128 นะคะติดตั้งพร้อมกับตัวกล้องรอบคัน360 องศาด้วยนะคะ
พาไปชมในส่วนของกล้อง 360 องศากันก่อนนะคะ ตัวกล้องนะคะสามารถเลือกมุมมองได้ด้วยนะคะ ว่าเราอยากดูมุมมองนะคะ เป็นแบบ 2D นะคะ หรือว่าเป็นแบบ 3D นะคะ สามารถเลือกปรับมุมมองตามความต้องการของเราได้เราสามารถนะคะใช้งานนะคะ ในส่วนของตัว Netflix ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้งานแผนที่ครึ่งหนึ่งแบบนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับทีมงาน WillyMirage ค่ะ วันนี้นะคะแนนอยู่กับรถ HYUNDAI H1 ค่ะรุ่นใหม่ล่าสุดนะตอนนี้นะคะ วันนี้ได้เข้ามาอัปเกรดค่ะ เป็นชุดจอ Android ตรงรุ่นนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย เป็นตัวแรม8 รอง 128 นะคะติดตั้งพร้อมกับตัวกล้องรอบคัน360 องศาด้วยนะคะ ผลงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ติดตั้งกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวในส่วนแรกนะคะแนนพาไปชมในส่วนของกล้อง 360 องศากันก่อนนะคะ ตัวกล้องนะคะสามารถกดดูแบบเมนนวลได้เลยนะคะ เราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าเราอยากดูมุมมองภาพเป็นแบบไหนนะคะ เป็นแบบ 2D นะคะ หรือว่าเป็นแบบ 3D นะคะ ก็สามารถเลือกปรับได้เลยนะคะ อยากดูแค่มุมมองด้านหน้านะคะ หรือว่าจะดูแค่มุมมองด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ ด้านซ้ายด้านขวาสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็เลือกดูได้หมดเลยนะคะ ลองสังเกตที่ล้อนะคะ ก็เห็นว่าล้อหมุนแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะดูในส่วนของทั้งตัวเลยก็ได้นะคะ เห็นข้างตัวถังรถทั้งหมดเลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองใส่เกียร์ R ดูนะคะ ว่ากล้องรอบคันเราจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลัง นี่ค่ะ พอเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ได้มุมมองแบบนี้เลยค่ะแท่นกะระยะแม่นยำนะคะ ไม่หลอกตานะคะ ได้มุมมองภาพมุมสูงครึ่งหนึ่งแล้วก็มุมกว้างครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ พอเราใส่เกียร์ P นะคะเขาก็จะกลับมาเป็นหน้า Android แล้วเราก็ใช้งานในส่วนของหน้า Android เราได้ปกติเลยนะคะ ตัวจอนะคะรองรับ APPLICATION ต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวทีวีออนไลน์นะคะ ก็สามารถเลือกดูได้นะคะ ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 นะคะ ก็รองรับทั้งหมดเลยนะคะ อยากดูช่องไหนสามารถเลือกปรับเปลี่ยนแล้วก็เลือกดูตามความชอบของเราได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของพวกแอปพลิเคชัน Netflix นะคะ ตัวจอก็รองรับด้วยนะคะ บางคู่ใบนะคะ ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดาได้ทุกซีรีส์เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แอปพลิเคชัน YouTube นะคะ ตัวจอก็รองรับเช่นเดียวกันนะคะ สามารถเลือกฟังเพลงนะคะ จากเพลงจาก mix ต่างๆ ที่เราชอบได้เลยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตัว Google Map นะคะ ตัวจอก็รองรับเช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญตัวจอรุ่นนี้นะคะ รองรับการใช้งานแบบแบ่ง 2 จอด้วยนะคะ เราสามารถนะคะใช้งานนะคะในส่วนของตัว Netflix ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้งานแผนที่ครึ่งหนึ่งแบบนี้ได้เลยค่ะ ถือว่าเสถียรนะคะ ครบจบนะคะ ทั้งคนขับและผู้โดยสารเลยค่ะ ครึ่งหนึ่งให้ผู้โดยสารดูครึ่งหนึ่งนำทางได้เลยแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวขนาด 9 นิ้วนะคะแรม8 ROM 128 เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากอัปเกรดเป็นชุดจอ Android หรือว่าใช้งานเป็นรถรุ่นไหนอยู่นะคะ อยากติดตั้งนะคะ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ทีมงาน WillyMirage ของเรานะคะ ยินดีบริการแล้วก็ดูแลทุกท่านเลยสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ